หลายคนอาจจะรู้จักอิทในฐานะตัวตลกปีศาจจากนิยายสยองขวัญของ Stephen King แต่ไม่ค่อยรู้ว่าตัวละครนี้ถูกสร้างจากเรื่องจริงที่เกิดขึ้นบนแผ่นดินอเมริกาหลายเหตุการณ์เนี่ยประกอบเข้าด้วยกันจนกลายเป็นหนึ่งในสัตว์ประหลาดที่หลอนที่สุดตลอดกาล Stephen King เนี่ยอาศัยอยู่ในเมืองเล็กๆชื่อ Bangor Maine เมืองที่ทุกบ้านเนี่ยดูสงบแต่เต็มไปด้วยข่าวเด็กหายเด็กถูกทำร้ายเหตุการณ์ร้ายๆเนี่ยเกิดซ้ำๆแบบหาคำตอบไม่ได้มีเรื่องเล่าของคนในพื้นที่ว่าเมืองนี้เนี่ยมันเหมือนมีบางอย่างอยู่ในเงามืดคอยกัดกินชีวิตเด็กในทุกยุคเหตุการณ์พวกนี้เนี่ยเป็นหนึ่งในแรงบันดาลใจของเมือง Derry เมืองที่เหมือนถูกสาปในเรื่องอิท ตัวตลกที่ยิ้มแต่ซ่อนบางอย่างที่มืดกว่า หลายปีต่อมาเนี่ยอเมริกาต้องเผชิญกับเรื่องจริงที่โหดร้ายอย่าง John Wayne Gacy ฆาตกรต่อเนื่องที่แต่งตัวเป็นตัวตลกเพื่อเข้าหาเด็กๆภาพตัวตลกที่ยิ้มแย้มแจ่มใสแต่จริงๆเนี่ยเป็นปีศาจถูกนำมาใช้กับ Pennywise และทำให้ผู้คนเชื่อว่าตัวตลกเนี่ยไม่ได้น่ารักอย่างที่คิดมันอาจกำลังซ่อนอะไรบางอย่างอยู่ภายใต้หน้ากากยิ้มแย้มนั้นก็ได้เรื่องเล่าที่ว่ามีตัวอะไรบางอย่างอยู่ในท่อในหลายเมืองของอเมริกาเนี่ยมีข่าวเด็กตกท่อเด็กหายบริเวณท่อระบายน้ำหรือแม้กระทั่งมีคนอ้างว่าเห็นอะไรบางอย่างเคลื่อนไหวใต้สะพานใต้อุโมงค์ตำนานเหล่านั้นเนี่ยถูกดัดแปลงเป็นฉากเปิดเรื่องอันโด่งดังที่เด็กชายจอร์จี้เนี่ยพบตัวอะไรบางอย่างซ่อนอยู่ในท่อและมันก็ไม่ใช่คนซะด้วยความกลัวของเด็กๆคือประตูที่ให้มันเข้าไปได้อีกในแง่หนึ่งเนี่ยอิทไม่ได้เป็นสัตว์ประหลาดธรรมดามันคือความกลัวในวัยเด็กที่มีตัวตนหลายครั้งใน Stephen King พูดไว้ว่าอิทคือสิ่งที่เด็กกลัวที่สุดและมันใช้ประโยชน์จากสิ่งนั้นความกลัวแบบนี้มันมีอยู่จริงและเกิดขึ้นในคดีเด็กจำนวนมากบางครั้งเนี่ยเด็กก็บอกว่ามีเงาบางอย่างตามมาหลอกในห้องนอนบางคนก็เห็นตาเรืองแสงอยู่ใต้เตียงสิ่งเหล่านี้เนี่ยถูกนำมาผูกอยู่ในพลังของอิทที่สามารถแปลงร่างเป็นอะไรก็ได้ที่เหยื่อหวาดกลัวมุมมืดของอเมริกาเรื่องจริงของสัตว์ประหลาด ในช่วงศตวรรษที่ผ่านมาเนี่ยมีรายงานคดีจริงของเด็กหายแบบไร้ร่องรอยคนเห็นเงาสูงใหญ่ในป่าเสียงลึกลับจากท่อระบายน้ำผู้รอดชีวิตเล่าว่ามีบางอย่างจ้องมองในคืนฝนตกหลายคดีเนี่ยไม่เคยปิดได้ไม่เคยมีคำตอบ ไม่มีใครรู้ว่ามันเกิดจากมนุษย์หรือเป็นเพราะบางอย่างที่อยู่มานานกว่ามนุษย์เมื่อจับทุกเรื่องมารวมกันเนี่ยอิทจึงถูกสร้างขึ้น Stephen King นำเรื่องทั้งหมดมาร้อยเข้าด้วยกันฆาตกรในคราบตัวตลกเมืองที่มีเด็กหายซ้ำไม่รู้จบ ตำนานสิ่งชั่วร้ายใต้ท่อความกลัวในวัยเด็กของเขาเองแนวคิดสัตว์ประหลาดจากต่างดาวออกมาเป็นสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าอิท สิ่งที่ไม่ใช่ผีไม่ใช่มนุษย์แต่เป็นความชั่วร้ายแบบไร้รูปร่างที่กินความกลัวเป็นอาหาร ตัวตลก Pennywise เนี่ยไม่ได้เกิดจากจินตนาการล้วนๆแต่มาจากเงามืดของเรื่องจริงจากหลายยุคตั้งแต่ฆาตกรที่แต่งตัวตัวตลกไปจนถึงคดีเด็กหายในเมืองที่ดูปลอดภัยมากๆรวมไปถึงสัตว์ประหลาดใต้สะพานที่เล่าต่อกันมาหลายสิบปีอิทจึงกลายเป็นปีศาจที่มีรากมาจากเรื่องจริงและยังคงหวนกลับมาหลอกหลอนทุกครั้งที่คุณมองลงไปในท่อมืดๆ